สวัสดีค่ะ ช่องพายบุญเหลือแม่วงเดือนช้างป่าแฟมิลี่นะคะ วันนี้ลงทุ่งกันอีกแล้วนะคะ พาคุณแม่วงเดือนแล้วก็น้องอ้วนเหลือมาทำงานที่ทุ่งนานะคะ วันนี้ หลังจากที่ไม่ได้ลงมาประมาณ สองสาม วันแล้วนะคะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆค่ะ ให้เขาได้กินตอสังข้าวหอมๆนะคะ นานๆจะได้กินทีนะคะ ดูอ้วน อ้วนจะชิวเกินไปแล้วนะคะ ดู ไปไหนนั่นน่ะ เอา ดูความดื้อนะคะ นี่ <laughs> ไปเล่น ไปเล่นฟางเขาแล้ว เออ วิ่งเล่นแล้วก็วิ่งมาหาแม่นะคะ ฟางที่เขาเอาไว้ให้ ให้วัวให้ควายนะคะ ดื้อจริงเลย ดู ชิลค่ะ ช่วงเวลานี้ก็คือชิลมากเป็นอิสระไงคะ เขาก็จะมีความดื้อความซนแบบปล่อยออกมา บางทีก็เรียกไม่มานะคะ นี่ กินตอซังข้าวแซ่บๆนะคะ นานๆจะได้กินทีเนาะ ก็จะอร่อยอร่อยเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้ากินบ่อยๆก็จะมีเบื่อบ้างนะคะ แต่ช้างเด็กก็ไม่ ไม่นิยมให้กินนะคะ ถ้าเขากินเยอะเขาก็อาจจะท้องเสียได้ค่ะ ถ้ากินเล็กๆนิดๆหน่อยๆนี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ น้องก็จะกินแค่เฉพาะเวลามาทำงานค่ะ มาคลอเคลียร์กับแม่นะคะ ดู คัน ไม่มีต้นไม้ให้ถูนะคะวันนี้ มาดูมุมนี้บ้างนะคะ แสงก็จะย้อนนิดนึงนะคะ ก็อาจจะดูมืดๆ แต่ก็พอเห็นตัวช้างนะคะ <laughs> กินทั้งแม่ทั้งลูกเลยค่ะ โอ้ อร่อย อร่อยจังเลยครับนะคะ แม่ควานก็ถ่ายเฉพาะช่วงเวลาเขามาทำงานนะคะ ไม่รู้ว่าอ้วนไปเรียนได้เรียนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ไม่จบสักทีนะคะเนี่ย ช้างอ้วนเชือกนี้ไม่จบสักทีเลยนะคะ ไม่รู้ไปเรียนหรือไปเล่นนะคะ แม่ควานก็ไม่ได้ไปดูตอนที่เขาฝึกนะคะ ไม่รู้เขาฝึกหรือไม่ฝึกอันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็อยู่ที่ทางควานของน้องก็คือคุณปู่นะคะ คุณปู่เป็นควานที่ดูแลน้องอ้วนอยู่ตอนนี้นะคะ ส่วนแม่วงเดือนก็เป็นหน้าที่ของควานไม้ค่ะ ที่ดูแลแม่วงเดือน ทุกเช้าก็จะเอาเข้าหากันอย่างนี้แหละค่ะ มาทำงานด้วยกันนะคะ ทำงานส่งโครงการ ต้องมาทำด้วยกันนะคะ นี่ถ่ายแบบใกล้ๆเลย แดดตอนเช้านะคะ ก็จะประมาณนี้ ร้อนๆอุ่นๆนะคะ ทำงานเสร็จก็แยกย้ายค่ะ ตัวใครตัวมันค่ะ <laughs> เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ ของทุกๆวันค่ะ เพราะว่าน้องยังอยู่โครงการเดียวกับคุณแม่วงเดือนนะคะ ก็ต้องมาทำงานดูดูดู ดู แม่แม่รำคาญลูกแล้ว <laughs> ลูกก็คันนะคะ ไม่มีต้นไม้ให้ถูก็ขอถูต้นขาแม่ไปก่อนละกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ แม่หนีไปแล้ว อุ้ยอ้วนมีความสุขนะคะ นี่ ถูได้ที่ถูแล้ว โอ้โห ในที่สุด เจ้าอ้วนเหลือก็เจอคันนา ดูนะคะ ดูคัน คันพุง โอ้ย อึ่งอ่าง <laughs> คันนะคะ เออ สนุกไหมอ้วน ดูนะคะ เออ ฉลาดเนาะ หนำใจแล้วนะคะ หนำใจหรือยัง ดูท่าลุก นี่แหละค่ะ การทำงานนะคะ น้องก็ต้องมาทำงานทุกวันค่ะ ยังไม่ได้ออกจากโครงการเนาะ ในอนาคตน้องจะอยู่ในโครงการหรือว่าจะไปอยู่โครงการไหนก็ต้องรอติดตามนะคะ ก็แล้วแต่เจ้าของช้างค่ะ ดาก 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 โชว์ดาก ไอโชว์ดากไปหนึ่งกึบ โอ้โห ดากใหญ่ๆนะคะ ดู โอ้โห เอ้ย ตก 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 ตกเด้อ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ควานด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ไปแล้วนะ อ้วนไปแล้ว